มาเดี๋ยวพี่ขอเปิดรายการก่อนนะ
ครับผม
โอเคครับกราบสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับรายการ IXIstorm นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Killing Floor ใน map อะไรวะ
แมปไอ้ไงมีอยู่
Biotic Lab ไป ready เลยน้องคุ
เดี๋ยวแป๊บนึงกดจอใหญ่เอาจอเล็กจอใหญ่
ready ready อ่ะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวขอปรับตัวละครก่อนตัวละครไม่หรอ
ไม่หรอกมีการปรับตัวละครนะฮะ
เอาคาร์บอยดีกว่าคาร์บอย มันต้องโลนะ นั้นกดไปเลย
มีโหลดได้เหรอ
ใช่มันต้องมันเข้าเว็บยังไงอ่ะ
เร็วเกมจะ auto ในอีก15 14ต้องรออีกฝ่ายเขายืนยันนะฮะ
ผมชอบเล่นโหมดลูกซองมันยิงกระจาย
อ๋อ
หรือหน่วย support
เดี๋ยวค่อยซื้อปืนก็ได้เกมนี้ซื้อปืนเอา
อ๋อครับมาแล้วเย่
ก็ไม่รู้นะทำไมเซิร์ฟฝรั่งเขาชอบเล่นเกมแนวนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
โอ้ย
มาแล้ว โคตรแรงเลยคนเปิดเซิร์ฟ
วิ่ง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 แล้ว
อ้าวน้องครู
ไม่กลัว
อย่าเพิ่งกลัว
มันจะ
ยังมีอีกเยอะ
ทำไมคน ทำไมคนเปิดเซิร์ฟเขาไม่ขยับเยอะ
ไม่รู้เขา bug มั้ง เซิร์ฟ bug
ต้องยิงหัว
ใช่
ต้องยิงหัว
เล็งอยู่
มันจะได้ slow แล้วก็จะได้ฆ่าตายง่ายๆอุ้ยอุ้ยมา
โอ้โห แม่ อยาก cast มานานเกมนี้
อ้วนมามันอ้วนมาอ้วนมา
ไหนทางไหน
ทางกลางเลยทางกลางเลยอ้วนมาสอง
โอเค เล็งอยู่ ทำไมคนกลางเขาไม่ขยับเลยวะ
ช่วยด้วย สงสัยเขา ไม่ยุ่งเหมือนกัน
โอ้โห นะครูกลับมาด่วน เพียบแล้วเพียบแล้ววะ
นี่นะ
คือบักบักบักโอ้โอ้ชิปแล้ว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  คนเปิดเซิร์ฟไม่ช่วยอะไรเลยนะฮะ
ใช่ไม่ช่วยอะไรเลย
โอ้โหโดนลุมฮะ
ไม่ตายผมแอบมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
จะตายเลย มาปลดล็อกอาชีพเลย ไปยังไอ้ที่คิวเชฟอื่นไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อมีคนออกจากเกมด้วย
เขาเล่นเซิร์ฟโหดไหม
ก็ไม่อยู่อ่ะออกเองไหม
ไปเล่นเซิร์ฟอื่นดีกว่า <laughs> ทุกทีจะเล่นเซิร์ฟที่มันเป็น defense อะ
อ๋อ
ที่มันป้องกันฐานอะ